สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ะเด้อ วันนี้แม่กองสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งจ้ะ เบิ่งการเก็บเฟือง ไปให้งัวให้ควายของบ้านแม่กองจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะมีสองแบบเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เก็บแบบกองจ้ะบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยังนี่จ้ะ เป็นกอง เป็นกอง กองใหญ่เติบอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เป็นกองแต่ว่า ก็สิเสียหายเล็กน้อยจ้ะเพื่อนๆยามฝนตกเนาะถูก ถูกฝน ถูกฝนถูกแดด มันก็ออกเป็นสีดำๆจากข้างนอกนี่ แต่ว่าทางในก็ยังดีอยู่จ้ะเพื่อนๆและการอีกทันซุมื้อทันสมัยเนาะ มีรถมาอัดเฟืองจ้ะแต่ว่าก็สิเสียค่าใช้จ่ายจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แบบนี้คือแบบเก่าจ้ะ แบบเก่า แบบเก่าที่เคยเฮ็ดมานี่เนาะ บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยังจ้ะนี่จ้ะอีกแบบหนึ่งก็คือการอัดเฟืองจ้ะเป็นก้อนเป็นก้อนนี่ เก็บเมี้ยนไว้นี่จ้ะ บ้านแม่กองเพิ่นอัดแบบนี้จ้ะเพื่อนๆนี่เมี้ยนไว้นี่ อัดเป็นก้อนเป็นก้อนบ้านแม่กองบ่มันสิบกว่าบาทจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ เอาเมี้ยนไว้สำบายนี่จ้ะ อัดเฟืองแบบ คล้ายๆว่าทันสมัยแล้วบ่ได้กองแบบเก่าจ้ะนี่ แต่ว่ามันก็มีเพื่อนๆมันก็มีเศษที่มัน บ่ดีเนาะเพราะว่าเฟืองอัด แต่ว่าเปรียบเทียบเบิ่งแล้วเฟืองแบบนี้ สิบ่ค่อยสะอาดปานใดจ้ะ สิ่งสกปรกต่างๆนี่สิ่งสกปรกต่างๆนี่ก็บ่เอาออกแต่ว่าเฟืองอัดแบบนี้เฟืองแบบกองแบบนี้จ้ะ งัวก็ได้กินสะอาดสะอ้านเดะจ้ะเพื่อนๆนี่ สะอาดดีจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่แตกต่างกันบ่ กองบักใหญ่หนึ่งแต่ว่า ซุมื้อเนาะ ก็มักความสบายจ้ะเพื่อนๆบอกเขาเจ้าไปอัดเรียบร้อยแล้วเขาเจ้าก็ไปอัด ได้เสียค่าใช้จ่ายจ้ะเพื่อนๆแบบเก่านี่แม่กองก็ว่าดีอยู่แต่ว่ามันก็เมื่อยมันได้เฮ็ดหลายอย่างจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าแบบนั้นก็คือ ไปอัดเฟืองให้ข้อยแหน่ซั้นเพิ่นก็ไปอัดให้ อัดเรียบร้อย เสียค่าใช้จ่ายก็ไปเก็บมาเมี้ยนไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะแตกต่างกันคือความสำบาย อันนี้ก็ลำบากหน่อยหนึ่งก็คือเอาอีแตกไปแก่แก่อยู่นำไร่นาจ้ะ แก่อยู่นำไร่นาแล้วแล้วก็มากอง เฮ็ดยากจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า มันก็ดีมันได้กินเฟืองสะอาดจ้ะเพื่อนๆ อ่ะแม่กองเอาการเปรียบเทียบว่าเฟืองกองกับเฟืองอัด มันแตกต่างกันเนาะเพื่อนๆเนาะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายหวัดดีจ้าเพื่อนๆ